โอเคนะครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ก็มาอยู่ในเกม Hungry Shark World กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับทุกๆคนรอคอยกันแน่นอนนะครับ ผมจะมารีวิวฉลามตัวใหม่ของเกมนี้นะครับ Hungry Shark World นะครับ ก็คือ Mecha Sharkjira นั่นเองนะครับ ซึ่งการที่จะได้ฉลามตัวนี้นะครับ ต้องทำ quest ให้ครบ 128 quest นะครับ โดย quest ทั้ง 128 quest มันจะแบ่งเป็นของปลาฉลามแต่ละตัวนะครับ แต่ละตัวก็จะมีอยู่ประมาณ 5 quest นะครับจะมี quest รอง 2 quest จะมี quest รองทั้งหมด 3 quest นะครับ แล้วก็ quest ที่ถูกปลดล็อกขึ้นมาทีหลังนะครับ นับเป็น 2 quest นะครับ ซึ่งบอกก่อนเลยนะครับว่าฉลามก็อตซิลล่าเนี่ยมีราคาประมาณ 6,000 ไข่มุกนะครับ ซึ่งไข่มุกเนี่ยเราต้องไปเล่นในด่าน Extinction Mode นะครับ นี่ก็คือด่านนี้นะครับ เรามาดูความสามารถของเจ้า Mecha Sharkjira กันเลยนะครับ หรือว่าผมจะขอเรียกว่าฉลามก็อตซิลล่าแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันรูปร่างคล้ายก็อตซิลล่านะครับ แต่ว่ามันจะเป็นก็อตซิลล่าหุ่นยนต์นะครับ ความสามารถของมันนะครับก็คือ เราจะสามารถยิงเลเซอร์จากปากได้นะครับ โดยการเก็บเกจพลังนะครับ เกจพลังก็คือเจ้าสีเขียวๆตรงนี้นะครับ โดยการกินปลาตัวอื่นนะครับ คล้ายๆกับเกจโกลัสนะครับ เมื่อเรากินปลาเพิ่มมากขึ้น เกจมันก็จะเพิ่มมากขึ้นนะครับ นี่เราก็สามารถปล่อยไฟจากปากได้อย่างนี้นะครับ ซึ่งเมื่อเราปล่อยไฟออกจากปากนะครับ จนเก็บพลังหมดนะครับ ถ้าปลดล็อกฉลามก็อตซิลล่าด้วยการทำ quest 128 quest นะครับฉลามก็อตซิลล่าเนี่ยจะสามารถระเบิดตัวเองเพิ่มได้นะครับ แต่ถ้าเราปลดล็อกก็อตซิลล่าด้วยการทำ quest แค่ 90 quest นะครับก็อตซิลล่าจะสามารถปล่อยไฟได้อย่างเดียวนะครับ จะไม่สามารถระเบิดตัวเองได้นะครับ ต้องไปทำ quest เพิ่มให้ครบ 128 quest นะครับ ถึงจะได้ก็อตซิลล่าร่างสมบูรณ์มานะครับ แล้วก็ความสามารถอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือการเดินบนพื้นดินได้นะครับ คล้ายๆกับก็อตซิลล่าในหนังเลยนะครับ มันจะมีเลเซอร์คอยยิงสิ่งแปลกปลอมบนพื้นดินนะครับ ก็คือพวกคนของเราคนหรือว่าโดรนอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็สามารถบินขึ้นฟ้าได้นะครับ เพราะว่าก็อตซิลล่ามี jetpack นะครับ นี่เป็นสีเทาๆอยู่ด้านหลังนะครับ เดี๋ยวเราไปดูภาพรวมนะครับ นี่นะครับ jetpack จะอยู่ตรงนี้นะครับ ด้านหลังก็อตซิลล่านะครับ สีเทาๆนะครับ เนี่ยก็มีครีบนะครับ คล้ายก็อตซิลล่าเลย ส่วนมือด้านขวาเป็นเลเซอร์นะครับ เอาไว้ยิงคนเวลาเราเดินบนพื้นดินนะครับ มือซ้ายก็ไม่มีอะไรนะครับ เป็นมือแบบง่อยๆธรรมดานะครับ เท้าก็เดินได้นะครับ โอเคนะครับ ส่วนการใส่ item นะครับ ผมจะใส่ เป็น Force Field Laser Recycle Cannon นะครับ เพื่อในการดูดขยะอะไรอย่างนี้นะครับก็อตซิลล่าเนี่ยเหมือนกับฉลามไซส์ใหญ่สุดเลยนะครับ ก็คือเราไม่สามารถกินแมงกะพรุนส้มแมงกะพรุนยักษ์ได้นะครับ เราก็เลยต้อง จำเป็นต้องใส่ คราเคนไปนะครับ ในการกินแมงกะพรุนนะครับ แล้วก็เทรเวอร์ในการชนระเบิดนะครับ เพราะว่า ระเบิดบางอันก็อตซิลล่าก็ชนไม่ได้เหมือนกันนะครับ มันจะไม่เหมือนกับปลาบางตัวโรโบชาร์กที่สามารถกินระเบิดได้นะครับ สัตว์เลี้ยงอีกตัวหนึ่งผมจะใส่เป็นซูเปอร์สตีฟนะครับ เพราะมันเป็นฉลามตัวใหญ่นะครับ boost มันจะหมดไวนะครับก็อตซิลล่าของเรานะครับ เราจะเข้าไปรีวิวกันในเกมดีกว่านะครับ ก็ด่านที่ผมเลือกเล่นจะเป็น South China Sea นะครับ เพราะว่ามันมีอุปสรรคเยอะนะครับ ก่อนอื่นผมก็ขออนุญาตใส่โกลโบนัสนะครับ เพราะว่าเลเวลยังไม่เต็มนะฮะ โอเค ลุยเลยแล้วกันนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะฮะ ลงมาแล้วนะครับ ก็ ก่อนอื่นผมจะโชว์ความสามารถของก็อตซิลล่าก่อนนะครับ ในการกินให้ครบ เกจพลังนะครับ ซึ่งเกจพลังก็จะเต็มช้าพอสมควรนะครับ การพ่นไฟของก็อตซิลล่านะครับ มันคล้ายๆกับ ถ้าใครนึกภาพไม่ออกเนี่ย มันจะคล้ายๆกับเจ้า Dark Magic Shark นะครับ ที่สามารถยิงเลเซอร์ออกจากตาได้นะครับ แต่ว่าก็อตซิลล่าของเราพ่นออกจากปากนะครับ มันเป็น ลำแสงเหมือนในหนังเลยนะครับ นี่นะครับ โคตรเท่นะครับ ทำลายได้ทุกอย่างนะครับ ปลาฉลามใหญ่ เรือดำน้ำ หรือว่า อะไรก็แล้วแต่นะครับ กำแพงอะได้หมดนะครับ เนี่ย แล้วก็มีระเบิดตัวเองแถมนะครับ ตู้นี่นะครับ ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์สำหรับใครที่อยากได้ปั๊มเงินปั๊มแต้มนะฮะ แล้วก็พยายามเน้น กินไปก่อนนะครับ แล้วก็ความสามารถอย่างที่2ของก็อตซิลล่านะครับ ก็คือสามารถขึ้นไปเดินบนดินได้นะครับ โชว์ให้ดูนะครับ นี่นะครับ เดินบนดินได้นะครับ แล้วก็จะยิงเลเซอร์ เห็นไหมครับ มันจะยิงเลเซอร์อย่างนี้นะครับ นี่ครับ เดินบนดิน แล้วเราสามารถปล่อยพลังไปได้ด้วยนะครับ นี่ถ้าเราเกรดเต็มอย่างนี้นะครับ โอเค เมกาโกลัสนะครับ ลง เนี่ยทำลายเรือได้ด้วย ทำลายแมงกะพรุนยักษ์ ทำลาย ระเบิดตัวเอง ตู้ม นี่นะครับ ยิ่งระเบิดตัวเองเนี่ย เราก็จะสามารถปั๊มแต้มได้มากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะว่า มันจะเป็นการระเบิด ทุกศัตรูทุกตัวที่อยู่รอบเราเลยนะครับ ยิ่งถ้าเราได้โกลัสอยู่เนี่ย เรารวยแน่นอนนะครับ ก็ความสามารถอย่างที่3นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นบกก่อนนะครับ ก็คือความสามารถ jetpack ของก็อตซิลล่านะครับ คือเราไม่จำเป็นต้องใส่ jetpack มาเลยนะครับ เราก็สามารถบินขึ้นฟ้าได้อย่างนี้นะครับ โอ้เนี่ยระเบิดตัวเองโชว์ไป กลางอากาศไปหนึ่งทีนะครับ ถือว่าเป็นปลาฉลามที่ค่อนข้างโกงมากๆเลยนะครับ เพราะว่าเราไม่จำเป็นต้องซื้อ jetpack หรือว่าติด jetpack ให้มันเลยนะครับ มันก็สามารถ บินขึ้นฟ้าได้นะครับ แต่ว่า ข้อเสียก็มีนะครับ ก็คือ boost หมดค่อนข้างไวนะครับ แล้วก็ การที่เป็น ฉลามตัวใหญ่นะครับ ก็ ทำให้ boost หมดไวนะครับ โอ้ ผมจะพูดซ้ำๆกันไปมาทำไมครับเนี่ย ก็น่าจะมีแค่ boost หมดไวนะครับ ข้อเสียของมันนะฮะ แล้วก็ราคาขนาดนี้กินแมงกะพรุนยักษ์หรือว่าแมงกะพรุนส้มไม่ได้นะครับ ก็ อาจจะเป็นข้อเสียอีกอย่างหนึ่งนะครับ แต่ก็เป็นเรื่องปกตินะครับที่ฉลามจะไม่สามารถกินแมงกะพรุนส้มได้นะ มีแค่ Atomic Shark กับ Meltdown เท่านั้นนะครับที่จัดการได้นะครับ ก็เป็นความพิเศษของมันนะครับ แล้วก็อตซิลล่าของเราก็แพ้ระเบิดเหมือนกันนะครับ เหมือนกับฉลามตัวอื่นเลยนะครับ นี่ก็เป็นข้อเสียอีกอย่างหนึ่งนะครับ มี3ข้อหลักๆนะครับ น่าจะเป็นเรื่องปกติของฉลามแต่ละตัวนะครับ ในการแพ้ระเบิดเนี่ย ยกเว้นเจ้าโรโบชาร์กนะครับที่ สามารถกินระเบิดได้นะ แต่ระเบิดบางอันโรโบชาร์กกินไม่ได้นะครับ แต่โดยรวมเนี่ย ถามว่าดีไหมนะครับ ผมตอบเลยว่าฉลามก็อตซิลล่าเป็น top 3 ฉลามที่ดีที่สุดในเกมนี้แล้วนะครับ อาจจะเป็นอันดับ1ในตอนนี้ด้วยซ้ำนะครับ เคียงแบบเทียบเคียงมากับเจ้า Dark Magic Shark เลยนะครับ เพราะว่า Dark Magic Shark ก็เป็นฉลามที่ โกงพอสมควรเหมือนกันนะครับก็อตซิลล่าก็เป็นฉลามโกงเหมือนกันนะครับ ก็จะมี Meltdown อีกตัวนะครับที่เป็น top 3 ของเกมนี้นะครับ ในความคิดของผมนะครับ ถ้าไม่เห็นด้วยก็ต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ เอาติดอะไรอะ ระเบิดตัวเองเบจิต้าตูมนี่นะครับ เบจิต้าก็มาว่ะ สารพิษก็เป็นอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ก็อตซิลล่าแพ้เนี่ยเห็นไหมเมื่อกี้เรากินสารพิษหรือขยะเข้าไปนะครับแล้วเรายังต้องอาศัยปืนดูดขยะอยู่เหมือนเดิมเลยนะครับ ใครไม่มีก็อาจจะต้องติดตั้งมาให้ เจ้าก็อตซิลล่าหน่อยนะครับ ตูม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 โอเคระเบิดตัวเองต้องไปที่ที่คนเยอะนะครับแต้มจะได้เยอะเนี่ยเห็นปะ ผมอยู่ๆก็ได้แต้มขึ้นมาเทียบเลยนะครับ เรามาดูกันว่า เราไม่ได้พกไอเทมอะไรที่ในการปั๊มแต้มหรือว่าปั๊มเงินมาเลยนะครับเดี๋ยวดูว่าตาหนึ่งเนี่ยเราจะเล่นได้เท่าไหร่กันเชียวนะครับ โอเคนะครับตอนนี้ force field ผมก็ได้ถูกทำลายไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทำให้ผมอาจจะตายได้ง่ายมากยิ่งขึ้นเป็นหลายๆเท่าเลยนะครับเพราะว่า force field มันช่วยแบบ save ชีวิตของเราได้เยอะมากๆนะครับ โอเคยิ่งถ้าเราได้โกลัสพร้อมกับ เจ้าการพ่นไฟของเรานะครับมาทำให้แต้มเราเงินเรานะครับ เพิ่มสูงมากยิ่งขึ้นนะเนี่ย มีศัตรูเยอะนะครับเราระเบิดตัวเองเงี้ย ทำให้เราแบบ คูณเป็นร้อยๆเลยนะครับเนี่ยคูณ108เลยนะครับ นี่เมกาโกลัสด้วยนะครับโอเคเมกาโกลัสก็ยิ่งดีเลยนะครับมันทำให้เราได้แบบรัวๆเลยนะครับดูดิ ผมค่อนข้างอวยนะครับก็ต้องแบบ อวยจริงๆนะเพราะว่ามันเก่งจริงนะครับ ระเบิดตัวเองโอเคตรงนี้ไม่ค่อยมีปลานะเสียดายเหมือนกัน ก็อีกข้อหนึ่งนะครับคือการทำลายเรือดำน้ำครับง่ายมากๆนะสำหรับเจ้าฉลามก็อดซิลล่านะ force field หมดผมอาจจะตายไว มากขึ้นพอสมควรนะครับออกตัวไว้ก่อนเลยนะฮะ หรือว่าเล่นเอามันเลย ก็อตซิลล่า เราอยากจะไปจัดการ เมลดาวอะมันอยู่ไหนวะ ไม่ใช่เมลดาวนะ Atomic Shark นะครับขออภัย เอาลำแสงไปยิงมันให้ดูนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นผมอยากเข้าไปแบบได้โกลัสว่ะ ต้องโอเคได้โกลัสแล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปแบบยิง ลำแสงใส่มันนะครับ ตูมโอเคหายไปเลยทีเดียว งงไหมทุกคน มันเป็นลำแสงที่เทพสุดๆเลยนะครับแบบ OP มากๆโกงจัดๆนะฮะ โอ๊ย Force Field หมดนะครับโดนระเบิดไปเต็มๆ Force Field ก็เป็นหนึ่ง item ที่สำคัญในเกมนี้นะครับถ้าใครยังไม่มีก็ รีบไปซื้อกันนะครับ โอ๊ยโอ้โหปลาไหลไฟฟ้าว่ะปลาไหลไฟฟ้าค่อนข้างแรงนะครับอุ้ยเหี้ยผมจะตายว่ะ โอเคไหวอยู่นะครับ ได้เลเซอร์มา โอเคได้โกลัดด้วย สวย ระเบิด ตูม ฉลามวาฬก็โดนเราไปนะครับ ฉลามวาฬเป็นฉลามน่ารักนะครับ โอเคฉลามขาวก็โดน โดนหมดนะครับเมกาโลดอนอะไรก็โดนนี่พูดถึงก็มาเลยนะครับเสิร์ฟเข้าปาก เวลาเล่นฉลามตัวเล็กนี่ผมชอบโดนเมกาโลดอนกินนะครับไม่รู้เป็นไรนะ ลงข้างล่างไปเก็บอักษรเล่นแล้วกันนะครับ โชว์ประสิทธิภาพของอักษรฮังกรีด้วย Final Chase ครบแล้วนะครับเราเก็บ quest ประจำวันครบแล้วถ้าใครอยากได้เงินก็แนะนำนะครับ quest ประจำวันที่เป็นหีบสมบัตินะครับ ได้เงินประมาณ10,000นะครับต่อด่านนะ ถ้าเป็นด่านนี้ก็ 10,000 นะครับแต่ว่าถ้าเป็น Pacific Island ก็อาจจะ 7,000 นะครับมันจะลดละอัตรากันมา ต้องดูว่าอักษรอีกตัวอ๋ออยู่ด้านบนนะครับโอเคได้เดี๋ยวเราจะขึ้นไปเก็บ อักษรอีกตัวกันนะครับ เพื่อให้ได้ดูความสามารถของก็อตซิลล่าเมื่อเราเก็บอักษรครบนะครับ ผมเข้ามาถูกทางไหมโอเคถูกทางนะ โอเคโครัสด้วย เก็บอักษรอีก อยู่ไหนเอ่ยอยู่ด้านบนนะครับกินตรงนี้ให้ครบกันแล้วกันนะครับ ฮึบ ไหนเอ่ยนี่ไง ตู้มโอเคโครัสด้วยฮังกรีด้วยจัดมานะครับ โคตร มาตัวเบอเริ่ม โอ๊ยโอ๊ยติดติดติดโอ้โหเซ็งเลยว่ะเฮ้ยติดว่ะ มีการโครัสด้วยระเบิดตัวเองมาสิมาสิ เดี๋ยวกินทุกอย่างที่ขวางหน้านะครับตอนนี้ แรงมาก ตัวเบอเริ่มเลยดูดิ โอ้โหโอ้โห โคตรแรง มาระเบิดตัวเอง ตูม ได้ Hungry มานี่ค่อนข้าง เท่พอสมควรเลยนะแบบก็อตซิลล่าตัวใหญ่มากนะครับ บุกประเทศนี่ตายห่านะครับ ปลาค่อนข้างเยอะนะครับด่านนี้ถ้าใครอยากแบบ ได้เงินได้แต้มเยอะๆนะครับก็แนะนำให้เล่นด่านนี้นะ มีศัตรูเยอะแต่ว่าก็แลกมากับการที่ ปลาเยอะนะครับโอ้ยเหี้ยทำไมมันอืดจังวะโอเค มันเดินค่อนข้างช้านะครับผมว่าแนะนำให้ใช้ jetpack ดีกว่า เอาติด โอ้โหสมเพชเลยนะครับก็อตซิลล่าเดินติดโอเคใกล้ตายแล้วนะครับหลังจากที่เราเล่นมาเป็นเวลานานนะครับ force field ก็หมดไปแล้วนะเราก็เลยใกล้ตายแล้วเป็นเรื่องปกตินะครับ เหมือนกับว่า มันก็คือเรื่องปกตินะฮะเล่นไปเรื่อยๆมันก็ต้องมีวันตายอยู่แล้วแหละ เฮ้ย โอเค เนี่ยครับทำลาย เรือดำน้ำได้ง่ายมากนะครับโอเคเราจะไม่ตายง่ายๆมา ขอเลือดหน่อยครับขอเลือดหน่อยครับ ให้เหลวทุกคนมาแล้วโกลัสโอเคผมจะไม่ตายง่ายๆจริงด้วยนะครับ ระเบิดตัวเองตุ้ม ยาฮูมาว่ะ จะไปกินนกหน่อยนะครับ โอเค เอาแล้วคนทำไมไม่ยอมกินครับ กินนกกินนก นี่นะครับ jetpack คล้ายๆกับ jetpack ของจริงเลยนะครับก็คือสามารถลอยตัวอยู่บนอากาศได้นานนะครับ นี่ก็คือมา ชมวิวเลยนะครับ มา ตูม โอเคโดนโดรนไปด้วยนะครับแล้วก็โดนนกไปฝูงหนึ่งเลยนะครับ คุ้มอยู่ นี่เนี่ยเฮลิคอปเตอร์ก็ทำลายง่ายเนี่ยโดรนยักษ์ก็ทำลายง่ายนะครับดูดิ เฮลิคอปเตอร์ต้องชนจากด้านล่างนะครับต้องชน ไม่งั้นจะไม่ระเบิดนะ มันก็ระเบิดแหละแต่ว่ามันจะระเบิดยากนะครับถ้าชนจากด้านล่างจะระเบิดง่ายกว่าโอเคเดี๋ยวพุ่งขึ้นข้างบนเลยนะครับ ให้ดูความสามารถของเจ้า jetpack มาให้ดูท้ายคลิปนะไม่รู้คิดอะไรอยู่นะครับลืมนะ ตู้มโอเค เฮ้ยแต้มเยอะมากเลยนะครับ120 ล้านแล้วแบบไม่ใส่อะไรมาเลยนะครับไม่ได้ใส่ไอเทมอะไรมาเลย ดูว่าถ้าตายครั้งเดียวจะได้แต้มเท่าไหร่นะครับผมจะไม่ชุบนะครับเพราะว่ามันนานมากนะครับตอนนี้ปลาก็ค่อนข้างน้อยแล้วนะครับผมว่าผมรู้สึกว่าผมใกล้จะตายแล้วแหละ ปลาน้อยลงเรื่อยๆ บิ๊กมัมม่าระเบิดใส่2ตัวตัวละ 70,000 นี่โอ้โหโอ้โหเกือบตายสัตว์เลยมาซ่า กะมากินเขาได้แท้โอเคเรียบร้อย ยิงแบบตายไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกคนอาจจะมองไม่ทันนะครับ เฮ้ยดูโอ้โหผมไม่ได้บวกอะไรมาเพิ่มนะครับตอนนี้ผมได้เงินประมาณ 75,000 นะครับแล้วก็ได้แต้ม100 ล้านเลยนะครับ135 ล้านไม่ได้ใส่อะไรมาเพิ่มเลยนะครับ เอาค้าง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 ฮัลโหล โอเค ยังไงครับเนี่ย ผมจะไม่ตายจริงๆว่ะผมยังไม่ตายนะครับ เล่นแบบชิวๆเลยครึ่งชั่วโมงก็ยังได้นะเอาจริงๆอะ ตูม100,000อะระเบิดตัวเองทีหนึ่ง เฮ้ยทำไมมันภาพ slow ว่ามีการ slow motion เนี่ย เยสเหมือนเท่อะ อ้าว เกมเริ่ม bug หรือว่าอะไรเนี่ยผมเล่นนานเกินหรอ มัน slow เฮ้ยทำไมมัน slow motion มากเลยนะครับ เดี๋ยวลงน้ำกัน slow มาก น่าจะเป็นการ bug อีกเช่นเคยนะครับฉลามก็อตซิลล่าของเรา bug ค่อนข้างเยอะนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราปล่อยตายกันเลยดีกว่านะครับคลิปจะได้ไม่นานเกินนะครับ ดูดิมันค่อนข้างช้านะครับ คือผมได้ลองเล่นมาหลายตาพอสมควรนะครับจนตอนนี้เวลจะเต็มแล้วนะครับซึ่งคือต้องบอกว่าเล่นไปเรื่อยๆเนี่ย มันแล้วแต่บางตานะบางตามันก็จะบั๊กแบบนี้นะครับคือมันจะช้ามากดูดิ นี่ผมกดบูสต์จนหมดนะครับดูดิได้แค่เนี้ย ช้ามากเลยนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับผมก็ไม่เสียดายแต้มที่ได้แล้วนะครับ เนี่ยช้ามาก เราน่าจะตายแล้วแหละไม่จำเป็นต้องปล่อยตายหรอก รอหมดโกลัสก่อนเนี่ยดูดิโอ้โหมันจะ slow motion อะไรขนาดนั้น ฮึบฮึบฮึบ กิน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  ดูดิมันช้าช้าเนี่ยฮะสังเกตดูนะครับมันจะช้า โกลัสอีกแล้วกูไม่ตายสักทีเนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ย ดูดิ ลำแสงสาดไปโดนตั้งนานแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่ ปลาบางตัวยังไม่ตายเลยนะครับขนาดเป็นปลาตัวเล็กกระจี๊ดนึงนะครับ เลือดผมแทบไม่ลดเอาจริงๆผมเล่นเป็นชั่วโมงก็ได้อะ โอ้โหได้โกลัสอีก สุดจัด โอเคนะครับไม่เป็นไรนะครับ ก็เดี๋ยวเราจบคลิปกันไว้เพียงเท่านี้ดีกว่านะครับ ไว้เดี๋ยวว่าผมจะเล่นไปเรื่อยๆนะว่ามันจะจบที่ตรงไหนนะครับแล้วผมจะแคปไว้ท้ายคลิปนะครับ เดี๋ยวเราพูดปิดคลิปกันก่อนนะครับ ก็เป็นไงกันบ้างนะครับสำหรับเจ้าฉลามก็อตซิลล่าของผมนะครับ ซึ่งผมได้ทำคลิปรีวิวกว่าจะทำ quest เสร็จก็ประมาณ 2-3 เดือนนะครับเพราะว่าไม่ค่อยมีเวลานะครับ สำหรับฉลามก็อตซิลล่าตัวนี้เนี่ย เต็ม 10 ทุกคนให้เท่าไหร่กันครับ ผมให้ 10 เลยนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างแบบ โกงเท่โหดแบบโกงมากๆนะครับ โอเคนะครับผมหลังจากที่ผมได้เล่นจนจบนะครับ ตายเพียงครั้งเดียวนะครับ ไม่มีการชุบชีวิตซ้ำขึ้นมาอีก เนื่องจากว่า เกิดการบั๊กของฉลามก็อตซิลล่าขึ้นนะครับทำให้ ตัวมันเกิดการ เขาเรียกว่า slow motion ลงมากๆนะครับ ซึ่งการ slow motion เนี่ยมัน slow motion การเคลื่อนที่ของก็อตซิลล่าแล้วก็ลำแสงของก็อตซิลล่าครับคือแบบมันช้าไปหมดเลยนะครับ ทั้งเกมคือ ลำแสงสาดไปโดนปลาแล้วปลายังไม่ตายเลยนะครับ แล้วสักพักหนึ่งปลาถึงตายนะครับ คือ เขาเรียกว่าอะไรมันแบบ มันช้าช้าไปหมดเลยครับ ซึ่งผมก็ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าเวลาที่ขึ้นอยู่ทางซ้ายมือเวลาในการเล่นของเราก็ช้าลงนะครับ คือ มันช้าประมาณ 1 วิ 1 วิในปัจจุบันนะครับ อาจจะเป็น 3 วิในเกมเลยนะครับ เพราะว่า คือถ้าเราสังเกตดีๆนะครับ มันช้าลงจริงๆนะครับ เดี๋ยวผมจะลองทำ สกู๊ปแบบตัดมาแยกให้ดูนะครับ เพราะว่า มัน อยากให้ทุกคนได้เห็นนะครับ แบบเล่นไปนานๆแล้วมันจะเป็นอย่างนี้นะ เพราะว่า ผมได้แบบ คือผมเจอมาหลายครั้งแล้วนะครับ ผมเจอมาประมาณครั้งนี้ครั้งที่ 3 นะครับ หลังจากที่ตอนที่เล่นเก็บเลเวลให้ ก็อตซิลล่าอยู่นะครับ โอเคนะครับ ก็รวมเวลานะครับ ผมเล่นไปได้แค่ 27 นาที 29 วินะครับ เพราะว่า มันช้าลงจริงๆนะครับ แล้วก็เงินที่ทำได้นะครับ 114,463 นะครับ โดยที่ไม่ได้ใช้ไอเทมพิเศษช่วยอะไรเลยนะครับ ไอเทมเดียวที่ผมใส่มาคือ ไอเทมในการเจริญเติบโตนะครับ ก็คือทำให้มันอัพเลเวลได้ไวยิ่งขึ้นนะครับ ส่วนเพชรสีชมพูนะผมได้ไปทั้งหมด 56 เพชรนะครับ เยอะมากๆนะครับ แล้วก็ แต้มที่ได้นะครับ 209 ล้านแต้มนะครับ โดยที่ไม่ได้ใส่ไอเทมพิเศษอะไรเพิ่มเลยนะครับ ก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับฉลามก็อตซิลล่าตัวนี้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับ ถ้าใครอยากให้ทำคลิปแบบไหนก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ พูดแล้วก็พูดอีกได้เนาะ ฝากด้วยแล้วกันนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะบ๊ายบาย